Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a This is my last resort.
โอเคกลับมาแล้วนะครับ พบกับรายการ Go เลือก Caster TV นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft project สบายบือสะดือโบ เริ่มกันนี้ก่อนนะผมลง mod ผักพืชผักมากมายทำให้ผมไม่ต้องยุ่งยากเกี่ยวกับอาหารอีกต่อไป ไม่น่าถึงว่าชื่อว่าสบายบือสะดือโบเนี่ยนะเพราะมันง่ายมากเลยนะ นี่ผมเห็น mod ผมลง mod นี่มาด้วย จริงปะล่ะ ที่ไหนอะ มีอาหารตั้งเยอะ ผมอยากทำเนี้ยบิ๊กคิงเนี่ย กินหนึ่งยี่หลอดเต็มเชื่อสิ ทีนี้ผมหลอดเต็มเลยกินทีหนึ่งอะ เบกกิ้งแฮมแอปเปิ้ลอันนี้โมกช็อต เบฟอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาทำทีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะเริ่มเล่น ขุดขุดขุด อย่างแรกตัดต้นไม้ อย่างแรกตัดต้นไม้ พยายามมาที่ไหน นี่คือเห็ดเว้ย นั่นก็ผมก็ตัดเห็ดอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เกิดไบโอมเนี่ยมันมีเห็ดเยอะ ผมสร้างบ้านแถวๆนี้ก็ดีนะ คือว่าผมต้องรีบตัดต้นไม้อันเนี้ยไม่ใช่ฮะตัดเห็ดไม่ใช่ตัดต้นไม้ เมื่อกี้เสียงลุงของผมเขากำลังพูดอะไรก็ไม่รู้นะฮะผม cast เกมนี้แหละฮะ ห้องผมไม่ค่อยส่วนตัวสักเท่าไหร่ <laughs> ขณะผมปิดห้องยังได้เสียงเข้าอีกผมเสียงประตูห้องผมปิดไม่สนิท บาแล้วบาแล้ว ตัดตัดตัด โอ้ยไม่ทันตัดเลยเลยไม้จะพังเอาที่ตัดไม้อะ แป๊บเดียวเอง ตัดเลยทำเยอะเถอะเฮ้ยอย่าทำเลยทำเถอะเฮ้ย Getting wood project สบายบือสดือโบนะฮะ project ที่ผมคิดขึ้นมาเองกับมือ แต่ก็ไม่ได้คิดเองขึ้นมือฮะ ก็เลียนแบบจากพี่กิบบุรีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เลียนแบบฮะผมก็แค่อยากทำ project ของพี่เขาเฉยๆพี่กิบบุรีพี่เคนเคซี่อย่างเงี้ยฮะ พี่ขวัญพี่กิบบุรีอย่างเงี้ย ทีนี้ผมจะใส่ skin แท้เนาะลืมมันจนได้ ผมลืมใส่ skin แท้ผมไม่ได้ไงเนี่ยไม่เป็นไรฮะในคลิปหน้าเขาใส่ก็แล้วกันเนาะ ไม่เป็นไรหรอก คลิปหน้าเขาใส่ โอ้ควายไม่เอายัง ให้ตัวโง่มาตั้งนาน ตัดตัดตัดเอ้าตัดตัดตัดแล้ว ดีใจดีใจได้ทำ project แล้ว project สบายบือสะดือโบ โอ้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  ขอแยกแป๊บนึงนะครับ อ๋อ ขอแยกแป๊บนึงนะครับ โอเค ฟ้านี้ฟ้าก็จะมืดแล้วนะฮะ ต้องรีบตัดแล้ว มี35จะมืดแล้ว อันนี้หรือว่าเขามีซอมบี้ด้วยเนี่ยผมปรับ easy ผมเล่นไม่เก่ง เดี๋ยวก็พอเล่นได้แต่เล่นไม่เก่งครับเนี่ยถึงสงสัยเนี่ยผมร้องวันนี้มาผมคราฟอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะ แต่ปกติมาทันด่านไหมครับผมก็คราฟได้เกือบหมดแล้วนะ เกือบหมดนะเกือบหมดพื้นฐานไหมครับแต่นี่ผมลงมอเสริมด้วยฮะ ผมลงมอเสริมมาด้วยนะ อันนะ ผมจะลงบิ๊กคิงเลยไม่ใช่ นี่ ไอคอนโอ๊ตเลย เลย ลืมมาได้ไงเนี่ย ตัวค้าของสำคัญ benchmarking stick อ้าวมึน อายมึนแล้ว อายคอยดาบหน่อย ชั่วโมงแล้วอาหาร มาคะสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่เล็กที่เรียกว่า คลิปปี้เนี่ยเอ้ยดาบ ไม่ ดาบโดนไม้อ๋อนี่ สิ่งเล็กที่เรียกว่าคลิปปี้เอง หาบ้านอยู่เร็ว โอเคผมยังมีทอชอยู่ อ้าวง่ายอะไร เราคอยขุดหินกัน คงอีกยาวกว่าจะเช้า คงอีกยาวนะ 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 ไอ้ยะ จะเฮ้ย เริ่มหิวบ้างยังเนี่ยเรา เอ๊ะอะไรเนี่ยทำไมเราไม่หิวเลยวะ อัพยันออกนี่เอง หิวยังขอปรับเป็น normal แล้วกันนะ ข้าเตาเผากัน อยากมีแฟนน่ารักอยากมีแฟนคนไหน ไม่รู้มาทำหัวใจแม่ยามาโจม จีจะจี จัดไป ชาโค มาทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย ซอมบี้ เราจะมาขุดขุดขุดจะมาขุดขุดขุดเอ้ย แร่อะไรเนี่ย อ๋อเกลือ แร่เกลือ เกลือ มันคือเกลือ โอ้ยผมก็จะสร้างบ้านในใต้ดินเนี่ย ผมไม่อยากสร้างบ้านผมขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่สร้างบ้านสวยๆอ่ะ ผมอยากประหยัดนะ แล้วแต่ผมสิ คนมันอยากประหยัดเลย ใครอยากให้ผมลง texture pack อะไรก็บอกได้นะครับ สภาพมันสวยว่าผมขี้เกียจลงถ้ามันที่จริงไม่ต้องเอาเทลงใส่ให้ผมก็ได้ ผมนั้นก็คือที่ผมก็คือ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเสียงเหนื่อยทำไมวะเนี่ยเหนื่อยแล้ว ถุยเหนื่อยทำไมวะ จะบ้าเลย โอ้ย โคตรเสียวตูดเลย โคตรเสียวตูดเลย เสียซอมบี้ลอยตูด ให้มันขุดหาแร่หน่อย และชีสไอ้แร่เหล็กชีส ผมจะสร้างบ้านตรงนี้ถาวรเลยดีไหมเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ ก็ดีเหมือนกัน นะ อะไรอ่ะนะ อาจารย์จะอัปเกรด อะไรนะนะอะไรนะ อะไรนะนะอะไรนะ ช้าอย่างนี้ อีกนานเลยนะ ผมว่าหาแร่อยู่เนี่ยโหไม่นะอีกนานนี่กว่าจะเจอ ดูดิ เฮ้ยยังดูไหมเนี่ยยังมา64เลย โอ้ยเหน็บกิน ผมไม่รักท่านผู้ชมทุกคน นะครับ มีทำให้ท่านผู้ชมทุกคนเลยทุกคนไม่ทุกคน คนก็เหมือนกันเดี๋ยวคนนี้มาคน
ในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า creepy นะฮะลืมบอกไป ซึ่งมันน่ากลัวมากเลย creepy เนี่ย หรือว่าไทยพี่จะเรียกว่ามิกกี้ แต่ผมจะเรียกว่า creepy นะฮะ creepy นั่นคือ creeper นั่นเอง ไอตัวระเบิดที่มันระเบิดตุ้มๆมา ผมนี่รังเกียจมันซะเหลือเกิน มันยังตาซะเหลือเกิน แต่มาดูผมมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ผมก็เป็นเด็กใหม่นะผมก็เลยอยากสร้าง project เฉยๆคลิปนี้ก็จะอัดแบบไม่ถึงสักกี่นาทีนะฮะ อัดก็ไม่กี่นาทีอะไรเนี่ย แร่ชีส เยี่ยมยังกระบวย เราจะได้ชีสด้วย มีไหมไม่มีแล้ว อาจจะเป็นบั๊กหรือว่าชีสเราเจอจริง นี่ลือเกลือเอ้ยไม่ได้ลือเอ้ยเกลือเกลือลือผมมาดูอันนี้เล่นดีกว่า วิธีการ craft set item fish and chip ปลาทอดเหรอไม่ใช่ fish stick ทัฟฟี่ เกลือน้ำตาล sugar วางไว้เลย apple juice สปาเกตตี
Fortune cookie อะไรเนี่ย Cookie dog biscuit โอ้ dog biscuit กินเองได้เปล่าวะเนี่ย วอดก้าอ๋อเหล้า วอดก้า tomato juice rum คืออะไรก็ไม่รู้ใครที่รู้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยนะครับ coconut milk กะทิ coconut milk ไอศครีม snowball coconut milk อะไรวะเนี่ย ปะปะถึงปะปะถึงปะ ผมก็เห็นอะไรอะผมเคยเล่นอยู่นะมอนเนี่ย chili popper เหรอ เฮ้ยป๊อปเปอร์นี่มันชื่อนี่แบบชื่อผมไม่นี่ผมชื่อชอปเปอร์นะแต่ผมชื่ออะไรกันว่า God Warrior Caster TV นั่นเอง โอ้ยเหน็บกิน อ๋อ อ๋อ อ๋อเหน็บกิน ช่วยด้วย cherry cranberry juice เหรอ juicer ปัญหา เนี่ย juicer ค้างไงวะ plate หนึ่ง stone หนึ่ง โอเค เอ๊ะ แล้วเนี่ย presence อะไร blazes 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 blah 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 blazed bladed bladed เกาะโซ่ ว้าว ฮ่า ฮ่า อ๋อคือว่าชุดเกาะโซ่มันคราฟด้วยไฟอ่ะ เพิ่งจะรู้นะฮะ ตรงนี้ก่อนจะได้หาแป๊บเดียวเดียวปุ๊บปุ๊บ ซอฟต์เลสเซนเหรอ Salt sunflower seed อ๋อ นี่น่าจะเป็นสักประมาณเมล็ดทานตะเมล็ดดอกทานตะวันฮะหรือว่าเมล็ดแค่นั้นคือเมล็ดทานตะวันอบเกลือนั่นเอง แอปเปิลโยเกิร์ต อะไร อันนี้รู้ว่ากีวีโยเกิร์ตอันนี้เปเลนโยเกิร์ตอะไร gummy bear ครับไงวะ นี่อ๋อ ซอสอะไรนะซอสเพ cookie and cream เอาครีมคุกกี้ ทัฟฟ่าเอ้ยจ้าฝ่าอะไร จ้าฝ่าจ้าฝ่าจ้าฝ่า ginger cookie หน้าเหมือนอะไรอะไก่อบขิงมั้งฮะ เอาไก่อบขิงเอาไก่อบขิง มันสามารถใช้น้ำผึ้งได้ด้วย สเกลเลียน สเกลไลออนเหรอ สเกลเลียน สเกลไลออนวะ ตูระงงจริงๆ น่าจะเหมือนแฮมอย่างงี้มั้งฮะ apricot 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 jelly เหรอ apricot apricot ผมไม่รู้จักแอปริคอต มีแฮมอยู่อะ มีรอ jellyfish ด้วย ข้าม slime ball นี่ก็ทำอะไรก็ได้ก็ไม่รู้นะ ชีสชีส พิซซ่า ชีสแซนด์วิชโอ้พูดถึงชีสแซนด์วิชผมอยากกินมากเลยอะ พาสต้าคาโบนาร่าอยากกินใหญ่เลย อยากกินอะ มันจริงน่ากินเหลือเกิน ไม่อยากจะเชื่อเลยความโลภของเรามันช่าง มากอะไรขนาดนี้ แคลอรี่ จีส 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 นี่ป๊อปคอร์นคอนป๊อปคอร์น ใช่ไหมเนี่ย อีกนานเปล่าเนี่ยกว่าจะเช้า ผมขออนุญาตจัดต่อจนมันเช้านะครับเพราะรู้สึกว่ามันจะนานมากผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ขออนุญาตตัดต่อนะครับผมรอเช้าผมออก โอเคตอนนี้ก็เช้านะครับ ถึงเวลาเก็บของแล้ว ผมอุดทางก่อนเดี๋ยวซอมบี้เกิด ผมไม่ใช่บ้านถาวรผมนะฮะอันเนี้ยผมสร้างไว้เฉย อยู่ชั่วคราว ผมงงเว้ย ผมไม่รู้จะเจอ creeper หรือเปล่า ไอ้ creepy บ้า mod เนี่ยหาง่ายมากเลยเนี่ยผมลงเองกับมือเนี่ย mod ง่ายๆขี้ๆสบายเบื่อสะดือโบ project สบายเบื่อสะดือโบนะฮะ หิวแล้วอ่ะ ขอเอาของกินกันฮะกระลุกตุกกระตุกตุกไอ้ลูกตุก โอ้ย กระตุกอะไรเชียงตั้งสี ผมกินอาหารนะฮะ ซูชินี cucumber แตงกวาซอสพอดีคำ น้ำมันดิโด ชีสชีสกินชีส โอ้เพิ่มน้อยมาก คอน อาหารมีเยอะก็จริงแต่ว่า เพิ่มน้อยมากเลยเนี่ย กินไม่ได้เกลือ คงเค็มตาย กินอีกนิดเดียว จะเต็มแล้วนะฮะ ผมแกะแล้วถึงเวลาค่ะ เพราะนั้นครับมากเลย ลองต้องทำนี้ตืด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  เดิม ขออภัยครับที่ว่าผมไม่ดีอะจริงขออภัยด้วยนะครับ ปัชมันรูหมอเห็ดขาว นี่ก็ดูรูมของพื้นฐานนะครับอยู่เลย เห็ด กระตุก ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตไปแก้ไขอะไรบางอย่างนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับกระตุกเดิมเลยอะขนาดผมไม่ทำอะไรตั้งหลายอย่างแล้วเนี่ย ขนาดผมรออะไรเอ่ยหลายอย่างละ นั่นแหละฮะจะแค่แบบนี้ไปเรื่อยผมอาจจะไป สักอย่างกับคอมมันถึงแค่พานี้จบนะ เฮ้ยแกะสวัสดีมาถึงนี่หรือ สวัสดี เด็กอะไรเสี่ยงซี โอ้ย โอ้ยปรับแตะหัวไปปรับไปสักอย่างนิดนึงนะฮะ ให้ทุกคนดูผมขี้เกียจตัดต่อ <sighs> โยสติ้งนี่ไลออฟ ขาออฟเลย มันน่าจะพอลื่นขึ้นนะ ไม่ลื่นเลยว่ะ ตรงนั้นนี่ยังไม่กระตุกนะที่ผมเล่นผมแคสมาตะเกีย เริ่มลื่นละโอ้ค่อยโล่งเริ่มลื่นอ้า นี่เนื้อแกะด้วยผมลงมอสทั้งสองมอสโอ้โหผมคงรวยตาย มอสขี้ขี้คือมาเคซี่เบอร์ของพี่เคซี่ฮะ เดี๋ยวพี่ขอนั่นเอง เฮ้ยอะไรเนี่ยต้นอะไร เบอร์รี่สตรอเบอรี่เอง กระตุกจุงกระบวย เฮ้ยต้นสตรอเบอรี่ อีกก้าเอื้อมอีกที่เอื้อม อีกเอื้อมเดียวพึ่งค่อยๆใจเย็น ที่เลย ทำไมมันกระตุกยิ่งสี เตอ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  นั่นแหละตอนนั้นแหละนี่เราต้องขุด ขุดต้นให้ได้ขุดต้นนะผมจะจบ part นะฮะเพราะว่ารู้สึกตอนนี้ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวหน้าหลังผมมา cast part ต่อครับ part หน้า project The Sims ผมยังไม่ได้ cast เลยอะ เดินไปข้างหน้า อีกนิดเดียวอีกแค่ เดี๋ยววันหน้าผมจะมาเล่นใหม่แล้วก็มันอาจจะ lag น้อยหน่อยนะฮะแต่ผมก็แรง lag เหมือนเดิมแต่คง lag น้อยหน่อยแหละเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้สิ ไม่ใช่จะขุดดอกไม้จะขุดนี้ ฮะก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วหน้าเดี๋ยวผมจะมา cast project สบายบรือสะดือโบ๋นะครับ เช้านี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย อ้าวบ๊ายบายดิ โอ้ยไม่บ๊ายบายดิทำไมมันเป็นงี้ บ๊ายบายเซ่